โอ้โห ไปแล้วฮะ คุณแม่รำคาญเก็บหนี
อะไร
<laughs> สาวรำคาญสาวเก็บหนีแล้ว สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพายบุญหลายจ่อยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ดูหาเรื่องพี่กีตา อันนี้กำลังกินมันแก้วนะคะ
หัวได้ตีหัวได้
ที่เห็นเป็นเละๆนะไม่ใช่อะไรนะ ลูกชายเราเหยียบ <laughs> เหยียบเสร็จแล้วก็มาตามเก็บกินทีหลัง พี่ฟอร์มโยนต้นสับปะรดให้น้อง
ไม่กินอ่ะ
น้องไม่สนใจ น้องกำลังกินมันแก้วอยู่
มันเหลือน้อยดูน้อย
นะหยิบแล้ว
มันต้องใช้ลูกใหญ่ๆอ่ะ
พี่ฟอร์มเขารักเขา อันนี้ตลอดนะคะ รักน้อง รักแม่จันทิพย์เรา เพราะว่า ผูกพันเนาะ อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่เด็ก
แม่ แม่คะ
ๆ ครับ
เมื่อกี้หนูเกือบลื่นสะดุด
ครับ
หนูว่ามันไหนอ่ะ
ทางนู้นให้สาวทางนู้นสาวรออยู่เลยเร็วนู้นไปทางฝั่งนู้นเออ
ทำไมอ่ะ
พยายามยืด เอาไม่ได้ไม่ถึง เอาไหม
ทำไมสาว ทำไมพ่อมาสงสารอ่ะ แม่ทำไมพ่อต้องมาสงสารอ่ะ
สาวดื้อไง
ไอ้สาวโมว่าตอนนี้มันเวลาหลุดใช่ไหม
ครับ
แต่มาดูไม่ได้มันไม่รู้ล็อกไว้
รอบไรสาว
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ นั่นแหละ
ล็อกแล้วใช่ไหมสาวไม่รู้สาวก็จะเปิดไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ ครับผม
พี่แต่หน่อยพี่ป๊า
พ่อล็อกตรงนู้นแล้วใช่ไหม
ยัง
พ่อล็อกเลย
แม่พ่อตอนนั้นเรียน
ยังเลยยังไม่ได้ล็อกเลย
ล็อกเป็นไหม
เป็น
เออ ลองดูลองดู
ขนาดหนูยังเลาะอันนั้นได้
ครับหนูเก่งครับ กลัว กลัวน้องกับแม่ออก <laughs> พี่ฟอร์มรีบไปล็อกประตูไว้
เอาต่อให้แม่ก่อน
หนูก็เอาวางไว้ก่อนสิหนูจะถือกลับไปกลับมาทำไม <laughs> ไม่ฟอร์มไม่ฟอร์ม
อันนี้มีแต่ดิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเคาะออกได้ นี่มันไม่ถึง เออ
แม่ผม จำหนุ่ม
ให้สาวด้วย
สาวกินเยอะ
จะโอ้สาวกินเยอะอ้วน
สาวอ้วนหัว
ดูทำดูทำ พี่
แม่สาวยื่นถึงไหม
ถึงครับพี่ฟอร์มไปเอาลูกบอลมาที่ลูกบอลในกองขยะ เมื่อเช้าให้เล่นลูกบอลนะคะลูกบอล เรียบร้อยไปแล้วฝั่งนู้น นู้นนู้นอ้อมไปเอาฝั่งนู้น ฟอร์ม ดูทำดูทำ <laughs> โอ้ย แม่ออกให้เอามา
หัว แตก
ไหน
กินรีบแร กินรีบดี
ไหนโอแตกโอ้ลูกบอลโดนงาน้อยทิ่มค่ะ เรียบร้อย
ก็มาดูรู้สึกหัว นี่ดูรู
ครับ ไหน โอ้รูแตกโอ้มา
ลูกจะรู้เปล่า
ทะลุแหละให้น้องเล่นนะ
ดูก่อน อุ้ย ใช้งาแท้หรือเปล่าอ่ะ
ใช้งาแทงอะไรแตกเลย อู้พี่สีตาเฮ้ยเฮ้ยพี่สีตาถอยตาถอย
เฮ้ยอันนั้นยกเกลียวอ่ะ
เฮ้ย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 นี่
เหมือนน้องยกเกลียวเลย
โอ้โห
แม่
ครับ
เวลาเขาอยากขึ้นหลังอันน้อย ก็ขึ้นหลังนะน้องเหมือนยศเกลียว
เฮ้ยเออเออเออ โอ้โห
แม่
ครับ
อันนั้นเหมือนยศเกลียวขึ้นหลัง
ครับ
อุ้ยค่ะแม่
โอ้โหโอ้โห
มาค่ะ สีตาออกมาครับสีตาออกมาค่ะ
เอาอะไรให้เล่นก็ไม่เหลือนะขนาดลูกบอลเนี่ย <laughs> ยังแฟบ แตกครับโดนงาน้อยทิ่มแตกครับ
แล้วไม่เห็นจะสภาพ
โอ้โหโอ้โห
อะไรสีขาวๆอ่ะ
นี
แม่อะไรสีขาวๆอ่ะ
่ ไอ้มุดอันนี้ไอ้ หนีไปคอหนีไป เฮ
เถ
้
เถเถเถ
เฮ้
ไม่มีที่โดนแล้วอ่ะ แม่ดู
นี่
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย วาย วาย <laughs> พี่ฟอร์มได้นี่ โยนมาใส่พี่ฟอร์มทำไม
เกือบจะโดนลีแม่
ครับ
ครับเมื่อกี้เกือบจะโดนแล้วแบบนี้ ไอ้ลูก มันคาแล้วก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปแล้วฮะ คุณแม่รำคาญเก็บหนี
อะไร
<laughs> สาวรำคาญสาวเก็บหนีแล้ว
แล้วใครยื่นไป
ฮะ
แล้วใครยื่น
ก็น้องหนูไงก็น้องหนูก็โยนน้องหนูเล่นไปเล่นมาสาวรำคาญสาวมันโยนทิ้ง
วิ่งไหลเล่น
เฮ้ นี่
สเก็ตการ อันน้องทำกินนั่น
มีความสุขมีความสุขกับลูกบอลแฟบๆเมื่อเช้าปล่อยไอ้เนี่ยค่ะ เมื่อเช้าปล่อยขาให้วิ่งเล่นแล้วปล่อยโซ่ออกแล้วก็วิ่งได้ทั่ว เขาก็เลยตามลูกบอลได้ถนัดหน่อยลูกบอลก็เลยเนี่ยค่ะ โดนงาน้อยทิ่มแตกแฟบเลย
เหมือนจะเหยียบขาเราแล้วก็ใช้งาขา เมื่อกี้เห็นนะ อุ้ย
โอ้โห เดี๋ยวแม่ก็เก็บทิ้ง <laughs> เดี๋ยวแม่เก็บทิ้งเขาดู
ปั๊บปั๊บ
สาวส่งให้พี่ลูก ส่งให้พี่ฟอร์มอ่ะส่งให้พี่ฟอร์ม
ไม่มีอะไรเล่นเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
อันนั้นเบื่อแล้วเหรอแม่
น้องไม่เบื่อ
ทำไมโยนสับปะรดใส่พี่อะแป๊ะแป๊ะ
แล้วไปเอาพี่ฟอร์มก็เอาไอ้นี่ให้น้องเอาลูกบอลให้น้องแล้วก็ ไปเอาต้นสับปะรดมาให้สาว
โอเคเอาหน้านี่ไว้เนี่ย
ต้นสับปะรดก็ได้ นี่ นี่ ดูค่ะดู ไม่รู้จะเหยียบอะไรไม่รู้จะเหยียบต้นสับปะรดหรือจะเหยียบลูกบอลดิ
ไปแล้วหนูก็ไปเอาต้นหนุนให้สาวไหม
ก็เอาให้สาวเลยน้องกำลังเล่นให้น้องเล่นเสร็จก่อนน้องให้ค่อยให้น้องกิน อ่ะมือยกยกเฉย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 
ครับ เดี๋ยวพี่ไปเอาให้เยอะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้เยอะๆ ความผูกพันไงความผูกพันมีต่อกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ คือเรื่องพวกนี้คือสำหรับเด็กๆเนี้ย บางคนเขาก็ไม่เอานะไม่เอาหมายถึงว่าพ่อแม่ให้เลี้ยงให้ดูแลเขาก็ไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้คิดว่าจะ เลี้ยงจะมาดูแลแบบเหมือนพี่ฟอร์มนะคะ เขาก็จะไปเล่นตามภาษาของเขาตามภาษาเด็กๆอย่างพี่ฟอร์มนี่ก็คือสนใจ อยากเลี้ยงอยาก อยู่ด้วยตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อีนี่แต่ อีนี่ดี
เอ้ย
มัน
<laughs>
ไม่
มันแฟบแล้วมันแตกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
จากสัตว์
นี่มันหล่นแล้ว โอ้โหขาหลัง เตะครับละเอ้ยขาหลังครับขาหลังเอ้ยเอ้ย
แม่
ครับ
อันนั้นก็ไม่จะแตกเลย แล้วงาที่มันก็ไม่แตกเลย
ยังไม่แตกมั้งเดี๋ยวค่อยให้เล่นไหม
โอ้โห
มันทำดูทำ
แม่ตบดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแทงต่อ
ดูงาน้อยงาน้อย งาน้อยทิ่มดิน มือจับลูกบอลห้ามใครยุ่งของผม <laughs> ห้ามใครยุ่งของผม ยังไงก็ฝากพ่อพ่อ FC ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลายบุญหลายจ่อยแล้วด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อุดะ